ต่อไป อันนี้เลยจ้า อันนี้เป็น โบนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นต้นว่าเราทำวิธีการทำก็ถักโซ่ 50 ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ 90 เมื่อได้ 90 แล้ว ตรงนี้เป็น 90 โซ่แล้วนะคะ ต่อไปก็ ถักโซ่ขึ้นมา 4 ค่ะ 4 นะ ถัก 4 เสร็จแล้ว พัน หัวเข็ม 3 ครั้ง แล้วเราก็ แทงเข้าไป มันจะเหลือ 2 นี้นะ เก็บมาทีละ อันจนเหลือ 2 แบบนี้ค่ะ เราจะได้แบบนี้ 1,100 1,200 1,300 แล้วก็ ควักขึ้นมาและ 1 มาชิม นี้ ทีนี้ก็จะได้อย่างนี้มาอีกครั้ง 1 2 3 ควักได้ ควักได้ขึ้นมาถัก 1 2 3 4 ก็จะได้อย่างนี้นะคะ 1 2 3 1 2 3 4 ค่ะ 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 ทันไหมคะ 1 2 3 4 พัน 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วก็4 1 2 3 1 2 3 4เราก็จะถักแบบนี้ไปทั้งแถวนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ เราก็จะถักไปทั้งเส้นนะคะ ถักไปทั้งเส้นเลย